กับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการซอกคิงรายการความเกินนะครับ และวันนี้เราก็ในเกมที่มีชื่อว่า King Piece กันนะครับ เอาละครับเกมนี้คือ เกมที่ผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับ นี่แหละด่านนี้เลย เนื่องจากเล่นแต่ดีเจนนะครับ นี่เราจะมารีวิวให้ดูเลยว่า มีอะไรบ้าง เบื้องต้นนะครับ นี่คือการ สุ่มผลปีศาจครับต้องมีเลเวลถึง100ก่อน แล้วก็มีเงินเท่าที่กำหนดถึงจะทำได้ นี่ถึงจะสุ่มได้แบบนี้ ถ้าเป็นสีม่วงจะหายากครับ ถ้าสีแดงจะแรมากๆครับ สีเขียวคือธรรมดา ไม่ใช่ อะไรสักอย่าง ไม่สีขาวธรรมดาสุด นี่เราได้ผลบาลิมา หรือผลบาเลียนี่เอง เราจะทำการเก็บไว้ในกระเป๋าหรือโยนทิ้งดี นี่ครับ เมื่อกดแล้วมันจะเขียนตามมันแล้วก็โยนทิ้งไปได้ นี่ เราสามารถเก็บได้ นี่ ถ้าเราเดินชนจะเก็บแบบนี้ เก็บไว้ในกระเป๋าก็ได้ ประมาณนี้นะครับ นี่เราก็วิ่งมาทางนี้ นี่คือจุดเซฟนะครับ นี่ อย่างนี่ตัวแดงๆนี่จุด save จุดเกิดนะครับ จุดต่างๆของเรานี่เอง นี่เราก็มาคุยกับเขาแล้วก็ save จุดเกิดไว้ตรงนี้ เวลาเราตายจะได้เกิดเกาะเดิมนะครับ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดมืดนะครับ เราจะพาขึ้นไปดูนะครับ เขาจะขายพวกผลปีศาจนะครับ นี่ เขาจะขายแบบนี้ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ แพงเลย นี่ครับจะมีผลมาขายประมาณนี้นะครับ สินค้าบางชนิดก็จะหมดนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ไปดูที่ต่อไปกันเลยนะครับ ออกไปแล้ว เราก็จะไปดูตรงที่เราจะฟาร์มนะครับ เพื่อเก็บตังค์ มันจะมี เลเวลตามเกาะต่างๆ นี่คือเลเวล1แบบ ผู้เริ่มต้นใหม่ ก็จะมาฟาร์มตรงนี้นะครับ จะมีจุดรับเคสด้วยนะครับ ขออภัยเป็นอย่างสูงที่ผม ไม่ได้ทำให้ดู <laughs> ไม่ได้ไปรับเคสให้ดู เราก็จะไปสุ่มผลเกลืออีกนะครับ จะได้ไหม น้องหนูคนนี้ก็จะถือผลมังกรนะครับ อยู่บนมือนะครับ ไม่รู้ถือเพื่ออะไร โอเคครับ คลิปมีประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ